สวัสดีครับพบกับผมครูต้อมมีดทำมือแล้วก็ Abstract Knife นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเต็มรูปแบบสำหรับ มีดแคมป์เล่มนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับภายนอกก็จะเป็นซองไฮเด็กสีดำอัดเข้ารูปสวยงามนะครับ มีเทคล็อกใส่เข็มขัดนะครับ นี่คือตัวมีดนะครับ ใบมีดอยู่ที่8นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก HUP9 ครับสันหนาอยู่ที่5มิลนะครับ ตัวด้ามนะครับ เป็นวัสดุไมกาต้าครับสี มีอยู่3สีด้วยกันนะครับสลับก็คือดำเขียวแล้วก็ขาวนะครับ ก็เป็นสามารถพกพาในการแคมป์ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทดสอบในการ ประกอบอาหารนะครับเพราะว่าหลายๆคลิปที่ทำลงไปส่วนมากก็จะเป็นการตัดกระดาษอะไรพวกนี้วันนี้ผมก็จะมาฟันกระดูกหมูหั่นหมู3ชั้นนะครับแล้วก็มะเขือเทศนะครับมาลองดูกันครับ โอเค มะเขือเทศผ่านไป ต่อไปก็จะเป็นหมู3ชั้นนะครับ หั่นลงไปกับหนังหมูเลยนะครับ ขออนุญาตผ่านิดนึง โอเคนี่หนังหมูนะครับ อย่างง่ายดายครับ โอเค ลองกรีดกระดาษให้โชว์ ชมนะ โอเคไปต่อครับสำหรับกระดูกหมูนะครับ ในส่วนของกระดูกนะครับ เราก็จะ ไม่พยายามที่จะ ฟันแบบ ไม่มีจังหวะนะครับ เพราะว่าจะทำให้บางจังหวะทำให้มีดบิดได้นะครับ โอเค แล้วก็มาเช็คเรื่องของคมนะครับ ว่าจะกรีดกระดาษเข้าได้หรือไม่นะครับ ก็จะอธิบายง่ายๆนะครับว่าคือมีดที่เราทำนะครับ ฟันไม้หรือประกอบอาหารเหล่านี้เนี่ย คือเมื่อทำนะครับคมก็ต้องสึกเป็นธรรมดานะครับ แต่กระบวนการอบชุบเนี่ยที่เรามั่นใจนะครับ ก็สร้างให้คมนั้นมีความแข็งแรงนะครับ ก็ไม่ใช่ว่ามีดแต่ละเล่มจะสามารถฟันได้ทุกอย่าง และก็ไม่ต้องลับคมอีกเลย ซึ่ง ไม่จริงนะครับ ไม่ว่าเหล็กจะดีแค่ไหนนะครับ มันก็จะมีการสึกหรอของส่วนของคม ตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจังหวะบางจังหวะ เราฟันนะครับ มีดอาจจะ มุมหักเหอะไรพวกนี้นะครับ เกิดการบิดนะครับ ก็จะทำให้คมนั้น ทำงานได้ผิดประเภทนะครับทำให้คมล้มคมบิ่นคมยุบซึ่งเกิดขึ้นได้นะครับ ไม่ว่าจะอบชุบมาดีแค่ไหนนะครับ ถ้าเราผิดจังหวะก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของคมบิ่นได้นะครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าใช้งานในถูกประเภทนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ มีดเล่มเล็กๆแบบนี้นะครับ สามารถฟันไม้ได้นะครับ ค่อยๆฟัน ค่อยๆเฉาะอย่างกระดูก อย่างเนื้ออย่างอะไรพวกนี้นะครับ เราค่อยๆทำค่อยๆใช้นะครับ แล้วก็จะมีมีดที่ใช้งานนะครับ ติดตัวเราได้อย่างนานนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคมมันเริ่ม รู้สึกว่าไม่คมแล้วนะครับ อย่างเดียวที่ทำได้คือการลับนั่นเองนะครับ ซึ่งทางเราก็รับเคลมรับคมฟรีนะครับ ที่ส่งมาสปาผิวอะไรพวกนี้นะครับ หรือจะรับเองนะครับ ถ้าใครมีทักษะนะครับ ก็สามารถรับเองได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวของมีดของ Abstract ทุกเล่มเรารับประกันในทุกๆเล่มนะครับ สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เพียงพอกับการเป็นมีดที่ทุกคนที่ได้ใช้ในแคมป์นะครับ ในการเดินป่าได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจโรงมีด Abstract Knife นะครับ แล้วก็ช่องครูต้อมมีดทำมือ YouTube Channel นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ